อ้าว มา เก็บผักบุ้งเก็บผักบุ้งโอ้ยหิวหิวหิว หิวอย่างแรง มาเดี๋ยวเรามาเก็บผักบุ้งกันเดี๋ยวจะเอาไปผัด ไม่ต้องถามผักบุ้งใคร ผักบุ้งข้างบ้านค่ะของเพื่อนบ้านอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปผัดใส่มาม่า เมนูง่ายๆ กินอร่อย กินให้มันรอดตายไปเป็นมื้อๆไปเนาะเรา ต้องกินอะไรเยอะค่ะพี่น้องเอ้ย สวยจริงๆแล้วผักบุ้งเขานี่ นี่ คนกินก็แล้วให้หมูกินก็แล้วให้กระต่ายกระแตกินก็แล้วมันก็ยังไม่หมดนะ ยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกยอดมาเยอะ อ้าวมาเก็บไปเก็บไป โอ้โห มามามาเก็บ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  โอเคเอาแค่นี้พอละ แล้วก็ตามด้วย อันนี้เรียกอะไรนะเนี่ย เรียกอะไรกันเอ่ย ที่เอามาใส่ผัดไทยเรียกอะไรนะ กุ้ยช่ายเออใช่ใช่ใช่กุ้ยช่าย นี่เอาไปผัดให้มันหอมๆ จริงๆสาวดอยชอบมากเลยนะดอกกุ้ยช่ายเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราเอาแค่ใบเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดร่วมกันอันนี้แม่ปลูกไว้ในกะละมังสวยเชียว คั่วไข่คั่วไข่ ไข่สองฟองก็พอ เมนูกันตายเอาเฮ้ย เอาอันนั้นไปเก็บตอนไหนเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ลืม นี่เราก็ใส่พริกใส่เครื่องปรุง เมนูแบบว่าเมนูจานด่วนรวดเร็วทันใจ หิวค่ะหิวหิวหิว นี่ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ ใส่ช้อนนิดนึง เอาละเด้อ ไข่โอเคทุกอย่างโอเคทีนี้ ผักบุ้งลงไป เอาตรงก้านแข็งๆมาก่อน เดี๋ยวใบค่อยลงทีหลัง เมนูผักบุ้งสะดุ้งน้ำมัน ไม่ต้องเยอะนะผัก โอ้ยอร่อย ไม่เป็นไรจำเองก็กินเองเลยวะ เอ้ย มา ตำไปตำไป ใกล้แล้วใกล้แล้วผักบุ้งใกล้จะได้ที่ มาม่าใส่ลงไป แต่ของสาวดอยสาวดอยจะมาม่าสาวดอยใส่แห้งๆเลยนะไม่ลวก ให้มันเปื่อยของมันเองให้มันดูดน้ำไปด้วย และแล้วเมนูผัดมาม่าเมนูกันตายของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ส่วนความอร่อยไม่รู้ กินไปเหอะณวินาทีเนี้ยกันตายค่ะ รับรองน่าจะอร่อยอยู่แล้วมั้งเนาะ ท้ายนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสาวดอย สตอรี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ